สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง MiMint CH อีกแล้วนะคะ อยู่กันในเกม Gas Station Simulator นั่นเอง วันนี้นะคะ เรามากับน้องหมาแล้วก็รถสีแดงนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาที่ Dust Pro เรียบร้อยแล้วมาชืบอ่าโอเคค่ะถึงเรียบร้อยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะคุณเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันแล้ว ธุรกิจของเราจะต้องเติบโตนะคะ โอ้ย ฉันตื่นมากลางดึกเนี่ย มีอะไรทำเยอะแยะไปหมดเลย เพิ่งซื้อปั๊มน้ำมันมาใหม่ๆ สดๆร้อนๆนะคะ ก็ต้องทำความสะอาดนิดนึงจากเจ้าของเก่านะคะ คนนี้เจ้าของเก่าหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ โอเค เขาบอกว่างานปัจจุบันที่เราจะต้องทำนะคะ คือ อ่า ไปที่ปั๊มน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราขอเก็บขยะอะไรก่อนเนาะ บ้านเรามันรกรุงรังมาก เราจะคลิกขวาเพื่อโยน เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชดเก่งเกิน เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปสำรวจข้างบนก่อนมีอะไรหรือเปล่า อ่า ตอนนี้นะคะ เรามีปืน อ่า เอาไว้ป้องป้องกันตัวเนาะ แล้วก็มีเขียนเลขด้วยอ่ะ เออ เราไม่เก่งเลขนะ เอ็ก โอ ก็มา น่าจะเป็นเกมหรือเปล่านะคะอันนี้นะคะ น่าจะเป็นเกมปริศนาไขว้นะคะ อ่า วางไว้ก่อนเนาะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็มีโคมฟงโคมไฟ อันนี้นะคะเลือก เอ่อ ทีมของเรานะคะ เอาใครไปดี อันน้องหมูแล้วกันนะจ๊ะ ไป ไปปั๊มน้ำมันกับแม่นะจ๊ะลูก เข้าไปนะคะ ไป พาน้องหมูมาวางตรงนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาที่ปั๊มน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะไป อ่า ตามหาสายไฟนะคะ เพื่อเปิดไฟฟ้าใช้นั่นเอง อ๋อ อันนี้ตรงนี้ โอเค มาปั่นไฟกัน ตอนนี้เรามีไฟฟ้าใช้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปรับโทรศัพท์ที่หน้าบูธสถานีของเรากันนะคะ น่าจะเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันนะคะ
ฮัลโหล ยินดีด้วยนะคะสำหรับการซื้อและการลงทุนของคุณหลานตัวน้อยของฉัน เป็นเวลานานที่ได้ยินเสียงคุณ ฉันตอนนี้ไม่ใช่เหรอ ใช่ ฉันเป็นคนที่มีงานยุ่ง แต่โชคดีที่จะซื้อที่ดินอะไรสักอย่างของพ่อของฉัน เนื่องจากคุณไม่ได้เป็นเพียงหุ้นส่วนทางธุรกิจที่มีศักยภาพ แต่ยังรวมถึงการเป็นครอบครัวด้วย ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยคุณ ฉันจะส่งอีเมลถึงคุณ เป็นประจำเพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการจัดการแต่ละส่วนของธุรกิจ อย่าลืมใส่ใจ ตอนที่ฉันต้องออกไปแล้ว เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ได้พูดคุยกับคุณอีกครั้งโชคดี
ตอนนี้เราเป็นหุ้นส่วนกับเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ จดหมายมาแล้ว โอเค ขอบคุณนะ โอ้ เราจะมีเงินแล้วนะคะทุกคน ไป หารถตักนะคะ กด F เพื่อใช้งานนะ ไป ตักทรายกันนะคะ ชืบ เฮ้ย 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 น้ำมันหมด ได้ยังไงเนี่ย อาจจะไม่มีคนใช้มานานนะจ๊ะ ไป เราไปเอาแกลลอนดีกว่า มาแล้วจ้า กดแท็บ เลือกแกลลอน กดคลิก อ่า รอให้มันเต็มนะคะ เต็มแล้ว ไป เราไปเติมน้ำมันกันดีกว่า ขอเติมน้ำมันหน่อยครับ ตอนนี้เราเก็บแกลลอนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักทรายกัน เร่งเร่งเร่ง เทอร์โบต้องมา เทอร์โบ มาสิ โอเค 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 ตรงกลางเนาะ เออ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มา ไปทิ้งไหนจ๊ะ ทิ้งตรงนู้นเนาะ ให้รวดเร็ว ให้รวดเร็วทันใจ เฮ้ย อ่ะ กดปล่อยนะ ปล่อยเลย อ่า เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเอารถมาจอดไว้ตรงนี้แหละ ขี้เกียจเอาไปไว้ตรงอื่นนะคะ เรามาทำการเปิดร้านกันเลย อาชืบ ไม่เหลือน้ำมัน ยังไงอะไรไม่เหลือน้ำมัน อะไรก่อน เดี๋ยวนะ เอา เอาวางคืนก่อน ต้องหาซื้อน้ำมันก่อนเปล่า อ่ะ จัดส่ง จัดหาน้ำมันก่อนนะคะ อ่า เอาสัก โห ตังเรามีปะเนี่ย อ่ะ สั่งซื้อไปก่อนแล้วกันนะคะ อ๋อ ให้เราเล่นนะคะ เพื่อรับตังเพิ่มนั่นเอง ชืบ โอ้โอ้โอ้เฮ้ย เล่นได้ไหมเนี่ย นี่ทุกคน มันจะได้ไหม มันจะได้ไหม มาดูกันนะคะ โอ้ย โอ้ย ขับรถคือแบบ ขับรถอะไรก่อน รถเท่นะคะ รถเท่ ขอคันหนึ่งได้ไหมพี่ ตอนนี้ทำการเปิดวาล์วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปบริการลูกค้ากันเนาะ อุ๊ย ลูกค้ามายืนรอนานแล้วนะ หยิบมา แล้วก็ใส่ไปเลย อุ๊ย กดอะไรอะ เติมน้ำมันเกิน มีอะไรมาหรือเปล่า เครื่องมือนะคะ สามารถซื้อถุงขยะฟรีได้ เราก็เก็บขยะไปก่อนนะคะ อ่ะ ขออนุญาตเก็บขยะก่อนนะ
Oh my god. เชฟ
เอาน้ำมันใช่ไหมครับคุณลูกค้า นี่ โอเค ขอบคุณสำหรับทิปนะคะ โอ้ เราได้ทิปมาด้วยแฮะ เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย เฮ้ย ขนลุกเลย คุณครับ จะลอยไปไหนครับ ผมจะไปไหนก็เรื่องของผมครับผม โอเคครับ เอาไปยังอะ เฮ้ย เขาลอยมาหาเรา เฮ้ย น่ากลัว น่ากลัว ขนลุก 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 พี่ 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 เออ เป็นตาย่านเนาะ จะมาอย่างเดียวเลย ไหนเขาหายไปไหนละ เฮ้ย มีรถมา เวลาไม่มีลูกค้านี่คือแบบเขาต้องมาก่อนเลยอะ รอลูก รอคำสั่งจากลูกค้านะคะ คุณลูกค้าครับ เอาน้ำมันกี่ กี่ลิตรดีครับ ฉันเอาสักสองร้อยพอค่ะ จัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ เก็บขยะทิ้งต่อ อะไรอะ หัวกะโหลกอะไรอะ เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย เหมือนนกเลยอะทุกคน น่าจะเป็นนกนะคะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงซานต้ามาจากไหน ซานตาคงซานตาคลอสหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว คุณก็มาบ่อยเกิน เห็นใจผมบ้างนะครับ โอ้ เพลงมันมาก โอเค ตอนนี้นะคะ ซื้อไม้กวาดนะคะ ตัดไป เครื่องมือ ไม้กวาด ซื้อเรียบร้อย นี่นะคะ เรามาทำการ กวาดกันเลยดีกว่า
อืมอืมอันนั้นนะคะมันมีรอยธงรอยเท้าเต็มไปหมดเลย กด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  โอเค โอเค มา อีกสอง
เรียบร้อย เออ เลิศมาก ตอนนี้นะคะ เราจะต้องสั่ง สั่งบริการเก็บขยะโดยใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ไป บริการ มาเก็บขยะหน่อยค่ะ ที่หลังร้านมันเต็มแล้วค่ะคุณขา อย่านะเว้ย เฮ้ย ไอ้นี่มัน เอ้ย เฮ้ย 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 อะไร อะไร เฮ้ย ไอ้นาย เดี๋ยว เดี๋ยว หาอะไรมาทำอะไรให้มันตกใจก่อนนะ มาสิ เอ็งจะเอายังไงกับมานี่ มานี่เดี๋ยวนี้ อือ ไป ไปไกลเดี๋ยวนี้นะ อือ ตกใจป่ะ นี่แน่ อือ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ เด็กมือบอลต้องโดนอย่างนี้นะฮะ ระวังให้ดี เผื่อคุณเป็นรายต่อไป อ่ะ ไม่ใช่ละ ต่อมานะคะ เราจะต้องซื้อลูกกลิ้งนะคะ เพื่อทาสีกำแพงนั่นเอง เครื่องมือ อ่า เราได้ลูกกลิ้งทาสีมาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไป ใช้ข้างนอกก่อน อุ๊ย ลูกค้ามา สวัสดีค่ะ เอาเก้าหนึ่งสองร้อยจ้า ได้เลยค่ะ คุณลูกค้า เออ ขอบคุณค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรากดแท็บเพื่อเอาลูกกลิ้งมาทาก่อนนะ ใครไหน ใครมือบอลไหนซูซิ เหมือนจะ เหมือนจะไปบ้านข้างๆหรือเปล่า อ๋อไม่น่าใช่นะ โอเคนะคะ ตอนนี้ลูกค้ามาค่ะ ฉันยืนรอมานานแล้วนะจ๊ะ ขออภัยค่ะคุณลูกค้ากำลังทาสีบ้านเลยนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ ค้นหาเครื่องมือใต้กระโปรงเรียบร้อย A D A เอ้ย ให้เรากดแท็บ แล้วก็กดกระเป๋า อ่า อันนี้มีรูปภาพอยู่นะคะ แล้วก็ซื้อชั้นวางนะคะ อันใหญ่ดีกว่าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ มาเรามาทำการวางกันนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะ เขาบอกว่าให้เรานะคะซื้อพื้นที่นะคะ จอดรถ ก่อนที่เราจะซื้อนะคะ เราจะต้องทำการเอาทรายออกก่อน ตักทรายขึ้นมา แล้วก็ไปทำการใส่บ่อนะคะ เดี๋ยวปิดร้านก่อนนะคะ อ่า เพื่อให้สะดวกสบายในการ เอ่อ จัดกิจกรรมในร้านนะคะ นี่ที่จอดรถนะ เสร็จแล้ว โอเค ออกก่อน แล้วก็รับสายจากลุงนะคะ ลุงโทรมานะคะ สวัสดีค่ะ ฉันเห็นว่าธุรกิจกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะ ฉันโทรมาแสดงความยินดีที่คุณประสบความสำเร็จในการทำน้ำน้ำมัน
ออกมาจากพื้นดิน แต่คุณไม่สามารถดำเนินธุรกิจด้วยน้ำมันเพียงอย่างเดียว ฉันเลยขอ ฉันขอให้คนส่งของของฉันส่งสินค้าเพิ่มเติมสำหรับชั้นวางของของคุณ ได้เวลาคุยเรื่องเงินแล้ว ตอนนี้คุณเป็นหนี้ฉันแล้ว ฉันจะส่งใบแจ้งหนี้ไปที่อีเมลของคุณ อย่าพลาด ขอโทษหลานชาย แต่ไม่มีที่ว่างสำหรับการกุศลในโลกนี้ ฉันหวังว่าคุณจะพบมันในการเงินของคุณ เพียงชำระหนี้ มิฉะนั้นเราจะถูกบังคับดูเพิ่มเติม อย่าให้ฉันรอนานเกินไป
ลาก่อน โอ้โห ลุง ลุง โห แค่นี้ก็ไม่ได้อ่ะ มีการเป็นหนี้ด้วยนะคะ การทำงานแบบนี้เราก็ต้องอดทนเอานะคะทุกคน โอเค ตอนนี้นะคะ ลุงได้ทำการ เอ่อ ซื้อสินค้าหรือว่าเพิ่มสต็อกให้เราเรียบร้อยแล้วนะ ให้บริการลูกค้านะคะ มา เดี๋ยวเราทำการเปิดก่อน เปิดเรียบร้อย มาเลยค่ะคุณลูกค้า สำหรับใครที่จะเข้ามาในร้านปั๊มน้ำมันนะคะ ตอนนี้ร้านปั๊มน้ำมันมีร้านค้าเล็กๆ เพื่อให้คุณใช้บริการได้แล้วนะคะ เออ มาสิคะ สำหรับใครที่เป็นลูกค้าคนแรกนะคะ อาจจะได้สิทธิพิเศษนะจ๊ะ มาดูกันนะคะว่าใครจะเป็นลูกค้าคนแรกของเรานะคะ อุ๊ย สวัสดีค่ะ คุณลูกค้า อืม ร้านนี้ของน้อยซะจริง ซื้อแค่นี้พอแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเอาหมูออกก่อนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ กดชิปนะคะ เพื่อเลื่อนสายพาน อ่า มาแล้วนะคะ คิดเงินตืดเรียบร้อย โห คุณจะวางแค่นี้เหรอคะ เรียบร้อย ดีมาก สวัสดีค่ะ เอาอะไรคะ เหมือนเดิมจ้านางหนู ฉันเอาเลนะ แล้วก็เลอีก อันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลต ขนมเค้ก ก็เลย ทำไมคุณลูกค้าไม่วางทีเดียวคะ Thank you โอเคนะคะ คุณลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะคะ กำลังคิดเงินอยู่นะ โอเค คุกกี้นะจ๊ะ คุกกี้ เค้ก อ่า น้ำอัดลม ขนม ป๊อปคอร์น คุณลูกค้าจะเอาไปดูหนังหรือเปล่าคะ ตอนนี้ดิฉันก็ว่างอยู่นะคะ โห ซื้อเยอะซะด้วย ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะต้องชำระเงินกู้นะคะ มา ชำระเงินกู้ก่อน โห มีหลายอย่างเหลือเกิน ใจเย็นนะคะ คุณลุงค่ะ เงินก็บอจิมีนะ เงินก็จะไม่ค่อยจะมีนะคะ มันจ่ายไม่ได้แล้วจ่ายหมดเลยแล้วกัน ไม่มีตังค์แล้วค่ะ คุณลุงค่ะ แค่ยืมแค่ไม่น่าจะเป็นอะไรนะ รับโทรศัพท์ โอ้ แป๊บนึงนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ขอรับโทรศัพท์ก่อนนะ เฮ้ย อะไร เฮ้ย เองไม่จ่ายหนี้ค่ะ เอาตังค์มา เออ คุณลุง อื้อหือ คุณลุงส่งมาแบบนี้เลยเหรอครับ โห ใจเด็ดเกิน บางทีนะใจเด็ดเกิน อ่า อันนี้น่าจะเป็นใครรถใครก่อน ใครอ่ะ เฮ้ย ลุงเรานี่หว่า สวัสดีครับพี่ พี่คือใครครับ วัยรุ่นไม่ต้องถามมาก เสียงรอเลยนะครับ ตื่นมาก็เจอเลย <laughs> ลุงเปล่าวะ ลุงผมโดนต่อยอ่ะ มีเรื่องกับใครมาล่ะ ไอ้หลานชาย อย่างเท่ สลบต่อไม่รอแล้วนะ โอ้โห ตื่นในพงหญ้านะคะ เฮ้ย หลานชาย กลับมายืนหยัดได้ ฉันหวังว่าหัวของคุณจะไม่หมุนอีกต่อไป ขอบคุณที่มารับ พวกเราจะคุยกัน มีความรับผิดชอบอย่างร้ายแรง คุณสามารถ คุณสามารถพักผ่อนได้อย่างสบายใจ โดยไม่รู้ว่าฉันให้ผู้รับผิดชอบ จัดการแก้แค้นอย่างเหมาะสม สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น ระยะเวลากำหนดในเวลาเงินกู้ เพื่อการลงทุนของคุณสั้นเกินไป คุณเป็นหนุ่มน้อยที่เด็ดเดี่ยว คุณจะคิดออก เออ คุณลุงอะไรก็ไม่รู้นะคะ ปล่อยเงินกู้มาหาเราแล้วก็ โอ้โห ก็ต้องใช้นงใช้หนี้นะ เออ คนยิ่งไม่มีตังค์อยู่ เฮ้ย ลูกค้าก็เข้าแค่นี้ พิชิตความท้าทายในเกษตรเพื่ออัปเกรดปั๊มน้ำมัน มาตกแต่งกันนะคะ แล้วก็ แลนด์มาร์ค น่าจะต้อง ตกแต่งแลนด์มาร์กอีกนะคะ เอาแค่นี้พอ เยี่ยมไปเลย สวัสดีค่ะลูกลูกค้าแป๊บนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ คนต่อไปนะคะ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ ถัดมานะคะ เราต้องไปซื้อการอัปเกรดที่สอง โอเค โอ้โห frame rate เรียบร้อยนะคะ อัปเกรดเลเวลสองเรียบร้อย โอ้โห มีกุญแจ เหมือนจะ เหมือนจะต้องใช้ทักษะในการเอาออกนะคะ อุ๊ย สวัสดีค่ะ คุณมาคะ คุณมาทำไมคะข้างหลังเนี่ย อ่า ตอนนี้นะคะ เขาให้เรามาตรงนี้ อ่า เขาให้เราเข้าไปที่โกดังนะคะ แล้วก็เปิด ประตู อ่า เราสามารถนะคะ ปิดประตูโกดังของคุณ มิฉะนั้นนะคะ จะมีคนขโมยของ เขาบอกว่าให้เรานะคะ เอากองฟางออก มีใครบีบแตรหรือเปล่าคะ อะไรคะคุณ ร้านปิดแล้วนะคะ คือบีบแตรให้มาเติมน้ำมันใช่ไหม เอามาไว้ข้างนอกแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันจะได้แบบ ไม่รกนะคะ เติมสินค้าในโกดังนะคะ แต่ขอดูอัปเกรดก่อนแล้วกันนะคะ อ่า โอเค เรียบร้อยนะคะ มีชั้นวางที่โกดังเรียบร้อยแล้ว ต้องสั่งซื้อไว้ในโกดังนะคะ เดี๋ยวเราสั่ง เท่าไหร่แล้วอะ โอเค ประมาณนี้นะคะ โอเค สั่งซื้อไปก่อน เพราะว่าตอนนี้เราเหลือแค่สามสิบเจ็ดดอลเท่านั้น มานะคะ รถ รถอยู่ไหน ไหนดูซิ โอ้โห ขับรถซิ่งนะเราอะ ตำรวจไม่จับหรอ เย้ มาแล้วนะคะ ปิด โอเค มีอะไรบ้าง ไหนดูซิ ใส่ในโกดังก่อน โอเค ของเยอะนะเนี่ย สั่งมาแค่นี้แบบว่าเต็มแล้ว ชึบ อ่า อ่ะ ทำการวางนะคะ เราก็วางสักสิบ แล้วก็ วางหมดเลยแล้วกัน อ่ะ วางให้หมดนะคะ รับโทรศัพท์ลุงนะคะ ลุงมีบางอย่างที่อยากคุยกับคุณ เฮ้ย ฉันเห็นคุณกำลังทำงานหนัก เพื่อให้สถานีของคุณทำงานได้อีกครั้งดีๆ ฉันไม่มีทางอื่นแล้ว แค่อยากจะเตือนว่า คุณ เอ้ยแค่อยากเตือนคุณว่าฉันไม่ใช่คนเดียวที่ตัดสินในการแสดงของคุณ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกู้เงินลุงนะคะ เผื่อเขาอยาก เอ่อ เข้าห้องน้ำเนาะ เออ ไม่มีห้องน้ำให้เขาใช้ เดี๋ยวเขาจะมาบ่นเรานะคะ เดี๋ยวไปกู้เงินก่อนนะคะ ลุงครับขอกู้เงินหน่อย โอเค กู้เงินลุงแล้วแล้วนะคะ แล้วก็ทำการ มาซื้อห้องน้ำ ตอนนี้เรามีห้องน้ำให้บริการเรียบร้อยแล้ว มา เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เหลือสตางค์แบบน้อยนิดมากแม่ ขออนุญาตจ่ายออกไปก่อนนะ ไม่งั้นโดนลุงฆ่าตายแน่ ทำความสะอาดห้องสุขาด้วยไม้กวาดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำห้องทำความสะอาดก่อนนะจ๊ะ โอ้โห รอยคราบตีนไข่วันนี้ เต็มไปหมดเลย อุ้ย ชีพแล้ว ชีพแล้วทุกคน ชีพแล้ว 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 อุ้ย ใช้นี่ก่อน ใช้นี่ก่อน เดี๋ยวลุงแม่งมา ตายหมด ลุง ลุง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อุ้ย อย่าพึ่ง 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 จะหาตังค์จากไหนอีก สิบสี่เหรียญเนี่ย อุ้ย ขายอะไรได้บ้างวะเนี่ย อุ้ย ไม่มี ไม่มีแล้วอ่ะ ลุงต้องเอาเราแน่เลย เหลือเก้าวิ เองจ่ายเงินกู้ไม่สำเร็จ เองต้องโดน อะไรเงี้ย นั่นไง มาแล้วทุกคน อุ้ย ขอโทษ หืม ขอโทษ เรา โอ้โห ร้านพังแล้วมั้งน่ะ ตอนนี้นะคะ ความล้มเหลวในการจ่ายหนี้ของคุณนะคะ ติดลบนั่นเอง เขาก็เลยเอาภาพวาดของเราไปนะคะ อันหนึ่ง เฮ้ย เราก็ไม่มีจ่ายเลย อุตส่าห์จะทำให้มันแบบว่าบริการดีๆ แต่ตังค์ไม่มีนี่สิ ทำไงดี เฮ้ย ขอบคุณค่ะ แต่หัวกะโหลกมาจากไหน คุณทิ้งหัวกะโหลกอย่างนี้ อย่างนี้ได้เหรอ โอ๊ย ทิ้งอะไรเนี่ย น้ำมันก็หมดเปิดร้านไว้ก่อนแล้วกัน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เป็นเด็กปั้มนี่มันน่าโหดร้ายซะเหลือเกินนะคะ